สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับช่อง
วันนี้ผม เตชินพาด
อินโย <coughs> นั่นแหละครับ วันนี้เราจะ
ตอนนี้เราจะมา cast เกมกับพี่ฝนนะครับ
มาเล่น map Everyday
ครับ เรามาเล่นกันเลยไหม
เล่นเลย
โอเคกดกันเลย อันนี้คือมุมมองของผมนะครับ อันนี้พี่บดพูดกระโดดให้หน่อย พูดกระโดดให้หน่อยเนี่ยพี่บดอยู่นู่นนี่พี่บดครับ ส่วนอันนี้ตัวผมที่กระโดดอยู่ อันนี้ตัวผม ส่วนพี่บดไปแล้วพูดเราด้วย
ไปชิมเร็วเดี๋ยวพวกเราโดนฆ่า
เมื่อพูดไปแล้วพูดอยู่ข้างหน้าผมนะคะใส่ชุดสีฟ้านะครับใส่รองเท้าสีฟ้า นี่ครับพี่บดวันนี้เนี่ย
มาเต้นกัน
นี่ครับพี่บด ไหนพูด <laughs> พูดทำอะไรเนี่ย เอ้ยเต้นด้วย เนี่ยครับพี่บด
ไม่มีการวิ่ง
เอา I don't know I don't know I don't know ไม่มีกดวิ่ง I don't know เลย I don't know เลย I don't know I don't know I don't know ไม่มีกวานวิ่ง
มีกวางวิ่ง ไม่มีกวางวิ่งเหรอ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปเร็วไปเร็ว พูดไปไหน
ไม่รู้ ว่าโดนไล่ กินระวัง
ก็อย่าขึ้นมาทางนี้สิ
<laughs> พา
พาตกนรกอ่ะ เหมือนพาตกนรกอ่ะ มาดิ เด้
เจอลูก
ไม่พูดบางคนอาจจะไม่รู้นะว่าพูดอยู่ไหนเอ้ยพูดอยู่ไหนวะ ไอ้โดนไล่โดนไล่ ไอ้โดนไล่โดนไล่ เอ้า
การวิ่งแต่ทำไมเราขาเร็วจัง
กระดูกหักเลยใครได้ไปช่วยหน่อย
ผมอยู่บนบ้านตอนนี้พวกเรานอนลงไปแล้วพวกเราสงสัยพวกเราจะง่วง
ใครอะไรช่วยด้วยขอเถอะ
พวกเราเพิ่งตื่นนอนนี่เราคานกันอยู่เลย
เร็วจัง
เขาบอกไม่มีการวิ่งแต่ทำไมเร็วกว่าเดินขา
เอ้ยอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะเอ้ยคืออะไรอ่ะ ไม่รู้
อ่ะ มาครับ คำถามวันนี้ ได้ชิดตดเหรอ จิกดังจัง
โอเคเล่นต่อ เฮ้ย
เสียงโคตรดัง โอเคลืมมันไป
โอเคเรามาเล่นกันต่อ ระเบิดตด พวกเรามาเล่นกันต่อไม่ต้องสนใจหรอกเรื่องนั้นแหละ มาครับเล่นกันต่อไม่ต้องสนใจหรอกเรื่อง อ้าวเข้าโฆษณาอะไรอีกแล้วเนี่ยโอเคไปต่อครับ
มันกำลังวิ่งอยู่เนี่ย
ตอนนี้ผมตายแล้วนะตายแล้ว ซื้ออะไรดีนะ อยากซื้อนี่หนูเป็นเจ้าของนะแต่ทำไมแล้วอันนี้หนูใส่ตรงไหนอะ
เฮ้ย เท่โคตรอะ โลโบ รู้สึกจะกลายเป็นโมโม่ด้วย
ไม่เอา
ชอบปะ
ไม่ชอบ
โคตรจะ อยากใส่หูฟังเหรอ อยากใส่อะไร
ใส่เนี่ยหนูซื้อมา
อะไรอะ
กระเป๋านี้แหละ
ไปเกมใหม่แล้วมาเล็กด่าน
มาพวกเรามาเล่นกันหม
ผู้เชี่ยวชาญ
ดแมปกันนะ ทุกคนว่าจะให้เอาแบบนี้เหรอ เอาบทด่านกันนะครับเอาด่านนี้ดีกว่า
แต่เขาเลือกแยกกัน
เฮ้ยพูดอยู่ไหนอะโอ้
ดีครับเต็มตัว
ใครจะแอดพูดผมก็แอดได้นะ
แต่อย่ามาเป็นกองทัพล่ะ
ช่องเราก็เป็นช่องที่ชิวๆนะ ขนาดผู้ติดตามยังน้อยเลยเพราะเราชิวเกิน
แล้วทุกคนรู้ป่ะทำไมถึงพวกเราทำ YouTube
ฮะ
ถามผู้ชม <laughs> รู้ไหมครับ คอมเมนต์มาถ้ารู้ ยังไม่เฉลยนะเฉลยครับเฉลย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 
โฆษณาอะไรมาอีกแล้วเนี่ย
ไม่ต้องเล่น
<laughs> มากันบ่อยเหลือเกินโฆษณา ไปต่อครับ เอาตอนนี้5 นาทีแล้วนะเดี๋ยวเรา อ้าวใครนอนอ้าวโอ้ ไอคิดว่าคนนอนอะไร
กดเสียงดังด้วย
เอ๊ะอ๋อ ปวดกระโดดให้ดูหน่อยปวดกระโดดให้ดูหน่อย เนี่ยพูด นี่ครับพี่บดคนนี้นะนี่พูดนี่เองเนี่ยพูดเต้นอยู่ ไม่ใช่คนนี้ พูดเป็นคนใส่ชุดสีฟ้านะครับใส่เวทสีม่วง
แล้วมีแว่นสีฟ้าอยู่ข้างใน
ใช่ พูดเดินไปทำอะไรนั่นน่ะ
อ๋อเออ
พวกเดินไปทำอะไร
เดินท่าแบบเอาแบบพวกชอบ ตังดีแต่กิน
พี่โบ๊ทเดินไปทำอะไรเนี่ย
ท่าแบบว่าหยุดติงตังมาเล่นกันต่อ
โอเคพวกเราอยากติ๊งตองไงมันมาแล้วอยากติ๊งตองไง
ปื้อตัวอะไรน่ะ
ปวดโดนแน่เลย
น้ำมันช็อกน้ำมันช็อกสีแดง
ปวดเดินโดนแน่เลย
ที่ตบมือเลย
ไว้ อ๋อประชับประชิบชบ ประชื้อปลา ปลาลูก
สเปรย์เบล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 
ประชีประชับ
สเปรย์
อะไรอีกแล้ว ไม่ทำอะไร วันนี้จะได้เล่นไหมเนี่ยเอาตายเฉยเลย
อยู่ไหนเดี๋ยวพ่อไปช่วย
มีโฆษณาแล้วตายเฉยเลย เฮ้ย ชีวิตนี้นี่มันเกะ โอเคครับ โอเคตะเกียว
วางถัง อยู่ไหนเดี๋ยวพ่อไปช่วย
อยู่ไหนก็ได้โตแล้ว
เนี่ยไม่ขอแห้งนะ
เอ้ยก็ได้คนตรงนั้นน่ะมาช่วยหน่อยดิ คนตรงนั้นน่ะเอ้ยวันนี้นี่พี่บดมาช่วยผมแล้วนะอันนี้คือพี่บดเอง
ดี
พี่บดอย่าเพิ่งเต้นช่วยหนูก่อน
เรือเรือไปดิ
มันจะบ้าหายปวดแล้วน่ะ
เฮ้ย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  เกิดมาก็ตาย
เกิดมาตายเลยครับ โอ้
ไม่ใช่อยู่ดีถ่ายปุ๊บไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย อันนั้นร้องไห้ ถ่ายตั้งนาน
แต่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย เอาเข้าอะไรอีกแล้วเนี่ย
สงสัยอยากให้พวกเราโฆษณา
I don't like I don't like คนนี้ I don't like จะเข้าบอกอย่างเดียว I don't like มาเร็วอ้าว อ้าว
เขาไม่สนใจเลย
ไม่สนใจเลยอะ
มารอบพิเศษ
มาเลยครับ มันเป็นเสพซะด้วยอย่างนี้ต้องเล่นให้เก่งแล้ว มาครับพูดอยู่ไหนอะ
ไม่รู้ อยู่ป่า
ป่าไหน
ก็อยู่ป่า
ป่าหินพานต์ ที่อยู่
ไม่พี่บทอยู่ป่าเมซอนอะ
ที่ยูทูบเบอร์ชอบเล่นเนี่ยไอ ผู้สร้างชั้นยงมากอะที่เขาเล่นกันอะ แต่อันนั้นเสียตังค์หรือเปล่าไม่รู้เกมเสียตังค์หรือเปล่าไม่รู้ แต่น่าจะเสียตังค์แล้วมั้ง หรือเปล่า
ไม่โคตรอยู่ป่าเนี่ยป่าเมซอน เดิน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 ไปอยู่ป่าประเทศไทยอยู่ดีๆโผล่ กระพริบตาทีนึงหายไปป่าอเมซอน
นี่ครับพี่บดพูดกระโดดให้ดูดิ เนี่ยครับพี่บด
ไม่ต้องกระโดดก็ได้บางเขาก็จำได้แหละ
เออ
ชิมีท่าแบบมีท่าเต้นและสามารถเดินได้ปะ
ไม่ได้ ผลแล้วมันจะมาแล้วนะ
ช่างมัน
ผลยังเต้นกันอยู่เหรอเนี่ยพูดหาหน้ามาก่อน ผลบทเนี่ยครับพี่บดเขากำลังเต้นอยู่นะครับ ใครมาวะใครมาวะ
ว้าจะ
ใครมาวะ
ลีโอแมนก็มี
เดียวแมนมีเดียวแมน
ไอ้ขี้เมา
ไอ้เหี้ยออสการ์เพกา
จะบาตาปะ
เลเชอร์ไบเกอร์บาดิเบอร์
แต่
อีบโลกากเซกาบาริกุชิโกลาปาโกโลกูเล
สู้เพลงนี้ไม่ได้
กูเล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 
ซา
ที่มาโนโบอาวาซึนเกเดที่มาโนอาวาซึนเกเดเกเดเกเด
ฮิบาโรซาสึเกเกเซ ฮิบาโร โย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  โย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 
อยู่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  อยู่เว้ย
โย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 
ใครได้ไปช่วยหน่อย อย่าเพิ่งตายพูดหนูก็จะตายเพราะพี่โบดไปแล้วเนี่ย
ยูโยโยโย ยู
ยูสุดเวย
มันไม่ได้ยื้อธรรมดา มันยื้อหลายรอบด้วย
ยูยูยูสุดเวย โบดอย่าเพิ่งตายพูดตายแล้วใครได้ช่วยด้วยเถอะ ขอร้อง เอาพาไปไหนอีกแล้วเนี่ย
โป๊ะตึงโป๊ะตึงโป๊ะ
มันมีอะไร
เก้า
ฮะ
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน100 ล้าน 1,100 ล้าน
โอ้โห9 9 9 9 1,100 ล้าน ใครได้ใช้นะ
คนโง่ที่ซื้อ
ใช่
ซื้อไปทำไมวะ9 ล้าน9 ล้าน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 ซื้อแล้วสามารถลอยได้เหรอ
นึก
20 Robux เราสามารถเป็น monster ได้20 Robux
อ้า
ผ่านมาแล้ว12อ๋อ11เวลาไม่ตรงกับเบื้องหลัง
ไปบอกเขาทำไมล่ะ
เผื่อคนไม่รู้ไง
บอกอยู่นั่นแหละ
บางคลิปก็อาจจะไม่มีเบื้องหลังนะครับ
ใช่ครับ เราจะบอกซ้ำทำไม
คลิปหน้าจะถ่าย รู้เหรอ
โอ้จริงด้วยจริงด้วยโอเค thank you
ตัดตาวอ
<laughs>
มีไฟด้วย ไฟ มา
โอเคตะกิ้ว
จบแล้ว
จบอะไร
อ๋อไม่จบเหรอ
ยังไม่จบเขาเริ่มเกมใหม่แล้ว
มาถึงบอกว่าเกมจบแล้วไง
โอ้ เข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วแล้วไปอยู่ใกล้อะไรเนี่ย
ต่อไปด่านพิเศษ
โอเคครับ แบบนี้เน่
ตอนนี้เตชินอยู่ไหน
อยู่ตรงไหนก็ได้ทั่วเดียว
พูดอยู่ป่าเมซอนที่อยู่ที่ไหนก็ได้ตรงนั้น
เอาพูดผ่านหนูไปด้วย
ปัญหาสองเท่า คืออะไร
เพิ่มความสนุก
อ่ะ
โอ้ยวูซูเว วูซูเว
พูดภาษาแล้วโอวาสอูเดเว
กูซูเว
บูซูเบ เสียงอะไรเนี่ยปัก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 
ใครเป็นอะไรไม่รู้ใครมาใครมาไม่ไปโอเค
ที่ช่วยด้วย
ฮะฝั่งไหนฝั่งไหนอยู่ไหน
อยู่หลัง
อยู่นี่
วูดูเว
โฮวูซูเว
เราเล่นตอนนี้แล้วเราอาจจะไปพักนะครับแล้วเดี๋ยวเราทำคลิปต่อ
ใช่
เพราะตอนนี้พวกเราเหลือแรง
ก็ดูสิเวลาแบบผมทำคลิป ผมได้แบบ โดนอีกแล้ว
ครับชุบ
เดี๋ยวคลิปเราก็จะกดนะครับ
จะใกล้จบแล้วนะครับ ผมว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ยาวที่สุดในช่องแล้ว
ใช่ครับ
น่าจบแล้วครับ
โอเคจบแล้ว
ท่านใดที่ดูถึงจบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ด้วยนะครับไม่
แล้วก็
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และฝาก ทำอะไรไม่รู้กดกระดิ่งด้วยแล้วก็
กดแชร์
พูดไปแล้ว แล้วก็ผมไม่งั้นผมจะไม่พาไป enjoy นะครับ ถ้าอยากให้ผมพาไป enjoy เยอะๆฝากกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าไม่พลาด ถ้าไม่อยากพลาด
คลิปใหม่
คลิปใหม่ก็กดกระดิ่งได้นะคะบ๊ายบาย